สมรักษ์ สุดทน ฟาดสื่อดังหิวเรตติ้ง ตีข่าวเบสท์ ตงตง น่าต่อยปากแตก กลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดระอุหลัง นักข่าวชื่อดัง เต๋า ทีวีพูล ออกมาพูดว่าพระเอกหิวแสง หลุดยอมรับกับสื่อว่าทำตามสคริปต์ที่ค่ายให้อ่านจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง เมื่อตอบเรื่องความรักและเรื่องนี้มีการโยงไปถึงคู่ของตงตงกฤษกร และเบส รักวนี คำสิงห์ ลูกสาวของนักมวยชื่อดัง ก่อนที่ในเวลาต่อมาฝ่ายชายก็ได้ออกมาชี้แจงทันทีว่า ไม่ได้ขอให้นักข่าวคนดังหรือใครๆเชื่อแต่ยืนยันว่าทุกสิ่งที่ทำเป็นความจริง และบอกอีกฝ่ายรู้จริงแค่ไหนถึงพูด ยืนยันค่ายหรือช่องไม่มีการบังคับหรือสั่งให้ตนทำอะไรแบบนี้ ดาราก็แค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ตนแค่อยากแสดงความเป็นตัวตนจริงๆ ให้ทุกคนรู้เท่านั้น พร้อมถามกลับเต๋าทีวีพูลว่า ในสายตาของพี่พระเอกต้องเป็นยังไงหรอครับ รับรู้สึกแย่กับสิ่งที่อีกฝ่ายพูด ล่าสุดคุณพ่อสมรักษ์หลังชื่อลูกสาวกลายเป็นข่าวดัง ทนอยู่เฉยไม่ได้ออกมาฟาดกลับทันทีว่า ผมไม่สบายใจที่คนหาว่าตงตงกับเบสเป็นรักลวงโลก ผมในฐานะพ่อน้องเบสก็เท่ากับว่าลูกสาวผมด้วย รายการนี้ขอสัมภาษณ์ตงตง ซึ่งผมก็ดูอยู่ สำหรับคลิปวันนั้นตงตงก็ค่อยๆพูด พูดช้าๆ คุณก็หาว่าเขาอ่านตามสคริปต์ เพราะพูดอะไรไปกลัวผู้หญิงจะเสียหาย เขาพูดจากใจ ระวังคำพูดและยังไม่เรียกว่าแฟนก็เป็นการให้เกียรติ หากพูดไปก็จะดราม่าอีก เขาพูดให้เกียรติผู้หญิงคุณก็น่าจะดูออก เป็นแฟนหรือไม่แค่ดูสายตาและดูความประพฤติก็รู้แล้ว ไม่ต้องพูดอะไรกันโตๆกันแล้ว พิธีกรไปพูดใส่ร้ายขอสัมภาษณ์เขา แล้วก็เอามาเป็นประเด็นมาเรียกเรตติ้ง มาพูดให้เขาเสียหายแบบนี้มันใช้ไม่ได้ คุณบอกว่าสร้างภาพลวงโลก คุณคงเจอแต่แอบแซบแอบกิน ถ้าผมเจอมาทำกับลูกผม ผมคงเตะก้านคอปากแตกไปแล้ว ครอบครัวผมเป็นนักกีฬา ผมสอนลูกให้ตรงไปตรงมา อย่าหลอกลวงประชาชน ผมในฐานะพ่อน้องเบส ต้องออกมาปกป้องลูก ปกป้องตงตงด้วย ในฐานะลูกผู้ชายด้วยกัน คุณว่าเขาหิวแสง ช่องคุณนี่แหละหิวเรตติ้ง โจมตีเพื่อเรียกเรตติ้ง น่าต่อยปากจริงๆ